สวัสดีครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งคอกงัวหมอแคนดิวคือเก่านะครับ พามาเบิ่งงัวนะครับเพิ่นเลี้ยงแบบระบบปิดนะครับ ปิดในที่นี้หมายถึงขังนะครับ ขังไว้คอกไผคอกมันนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ปล่อยใส่กันนะครับ เพิ่นว่าคันตัวใดย้านมันก็สิกินบ่อิ่มนะครับ มันก็สิจ่อย ก็เลยเฮ็ดระบบคอกไผคอกมันนะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ คล้ายๆกับห้องเช่านี่แหละครับ อยู่แบบคอกไผคอกมันนะครับบ่ต้องแย่งกันกินนะครับ ได้กินทุกตัวนะครับ กินส่ำกันนะครับ เบิ่งงัวเพิ่นแต่ละตัวนี่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ เบิ่งที่เลยครับ เบิ่งพ่อพันธุ์ครับอุ้ยใหญ่แฮงใหญ่ขนาดเลยครับพ่อพันธุ์จับได้บายได้นะครับพ่อพันธุ์บ่ดื้อครับ เป็นงัวลูกคอกครับงัวลูกคอกตัวเก่าพ่อพันธุ์ทองคำครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ หุ่นใหญ่ สูงใหญ่ดีครับงัวพ่อพันธุ์มาสุดท้ายก็มาเป็นเป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ยาย่านะครับเบิ่งที่ละครับ ลูกของซุปเปอร์เอกครับ กับแม่ถุงทองครับ นี่ก็หุ่นเพิ่นก็สูงใหญ่ดีนะครับ แข้งขาใหญ่พร้อมได้ยินว่าเก้าเดือนแล้วครับ ตอนนี้เพิ่นว่าเก้าเดือนแล้ว อีกบ่โดนนะครับสิได้เป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่บอกสมใจเพิ่นนะครับ สีดีแฮงนะครับ <laughs> สุดยอดบ่ครับ พี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ ตัวนี้คืองัวงามเด้อครับ เด้อ งัวงามครับ งัวบราห์มันลูกผสมนะครับ หน้าตาดีขนาดครับ สีก็ได้ แข้งขาได้ครับ เนื้อหนังได้ ผู้มักงัวงามนะครับ ให้พิจารณาเอานะครับ เพราะตัวนี้เป็นบราห์มันนะครับ ลูกผสม ก็แล้วแต่ผู้มักแหละครับงัว ลางคนก็มักแบบ งัว ไทย นะครับ ไทยใหญ่หรือไทยดงนะครับ ลางคนก็มัก แบบ ไทยลูกงัวกระโดนนะครับเพิ่นว่ามัน ให้ลูกดก พอได้ออกแล้วมีลูกขึ้นทันทีเพิ่นว่า มันขึ้นเร็วเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็แล้วแต่ล่ะครับ ผมว่า เลี้ยงงัวอิหยังก็ใช้เวลาส่ำกันนะครับเวลาส่ำกัน บ่มีตัวใดลื่นกันดอกครับ งัวใหญ่งัวน้อย ก็ใช้เวลาปีหนึ่งคือกันนะครับ กว่าสิได้ลูกนะครับ ก็ให้พิจารณาเอานะครับ ผู้เลี้ยงงัว มักงัวแบบใดนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ให้ลูก ปีละโตคือกันนะครับ พอๆกันแหละครับกับ งัว กระโดน งัวไทยใหญ่ไทยดง เพราะว่าเพิ่นก็ เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับ เพิ่นก็ให้ ลูกปีละโตคือกันครับ ตัวนี้เพิ่นก็สมแล้วนะครับ สมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็สมแล้วนะครับ เพิ่นสม เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ สวีวันนี่ก็สมเลยครับ เค เอฟ สามหนึ่งคือกันครับ หมอมาตรวจท้องว่าท้องแล้วนะครับ ท้องแล้ว สามเดือน งัวแม่หัวหลุนครับ แข้งขาใหญ่ครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ทองคำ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  โอ้ย มักอ้อนคนนะครับ เป็นเป็นงัว บราห์มันนะครับ ถ้าผู้ใดได้มาสัมผัสแล้วจั่งสิรู้ว่าเพิ่นบ่ดื้อนะครับ นี่ก็น้องสาวเพิ่นนะครับ เป็นลูกแม่เดียวกันนะครับ แต่คนละพ่อ นี่พ่อเพิ่นซุปเปอร์เอก นะครับ อ้ายเพิ่นสม ได้สิบตัวแล้วนะครับ สมไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ สีเพิ่นงามดีนะครับผมมักสี สีเพิ่น คัน ขนาดอยู่น้ำขอกน้ำห่มนะครับ ยังสีส่ำนี้นะครับ กาคลิปก่อนๆหน้านี้ผมก็ได้เอาลงไว้นะครับตอนที่เพิ่น ปล่อย ออกไป กินหญ้าข้างนอกนะครับ หน้าคอก สีก็แดงสดดีนะครับ ถึงแม้ว่าราคางัวตอนนี้ ราคาสิ บ่ทันสู้ดีปานใดนะครับ แต่ว่าเลี้ยงงัวพันธุ์เนื้อแบบบราห์มันนี่ ราคาจั่งใดก็บ่ตกนะครับเพราะว่าเขียงเนื้อต้องการแต่สมมุติว่าเรา ขายแบบราคาเนื้อมันก็ ยังมีราคาดีกว่า งัวทั่วไปนะครับเพราะว่างัวทั่วไปก็ ราคาก็สิบ่ดีนะครับราคา ก็สิประมาณ บ่เกิน สามสี่หมื่น นะครับ นี่ราคาดีกว่านะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอ จบไว้ส่ำนี้นะครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้านะครับ ว่า สิได้เห็นหยังคืบหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ